อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ กรณีนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้คดีของไอ้นกเนี่ย ไปอยู่กับกองปราบ ก็คือว่า บิ๊กโจ๊กไม่ต้องมาทำไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวละ บิ๊กโจ๊กเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กำลังทำคดีนี้อย่างมันๆ แล้วก็พยายามชี้แจง ออกข่าวทุกวัน ทำงานหนัก บิ๊กโจ๊กก็มีทีมสอบสวนสืบสวนของเขา ที่อ้างว่าที่ย้ายไปให้กองปราบทำเพราะว่ามันจะเป็น คือมันจะเป็นกลางไงเพราะถ้าทำอยู่ที่ภาคเจ็ด มันก็มี มีความสนิทสนมชิดเชื้อกับภาคเจ็ดอยู่ไง มันก็มีปัญหาจริงแล้วไม่ใช่หรอกครับ ก็น่าจะเป็นเพียงข้ออ้าง เหตุผลจริงๆก็คือบิ๊กโจ๊ก ล้ำเส้น ล้ำเส้นจริงๆงานนี้หน้าแหกแผลไม่รับเย็บ มันมีผลเกี่ยวกับการที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย ตอนนี้ก็มีอยู่สองคน ที่เป็นคู่แข่งกัน ระหว่างผู้มีอาวุโส ระดับสองนะก็คือบิ๊กโจ๊ก กับผู้มีอาวุโสระดับสี่ก็คือบิ๊กต่อ สองคนที่จะขึ้นเป็นผบ.แข่งกัน บิ๊กโจ๊กก็กะ ไว้ลาย ทำผลงานในคดีของไอ้นกเนี่ย ให้มันเห็นหน้าเห็นหลังเอาจริงเอาจัง ก็คิดว่าผู้ใหญ่ คงจะปลื้มผู้ใหญ่คือคนที่ใหญ่กว่า ผบ.นะ ก็คือนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะนายกเป็นประธานกตร.แต่ นายกเจ้าใครแล้วมันก็ง่ายขึ้นว่างั้นเถอะแต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะในช่วงที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็น นายกและเป็นประธานกตรนะก็ไม่สามารถเอาคนที่ คุณอภิสิทธิ์ต้องการได้มันก็คลาคาซังคือรักษาการแม่งยาวเลย เข้าใจป่ะยาวเหยียดเลย แต่มันก็ยังมีโอกาสไง คือหน้าเหวอเลยบิ๊กโจ๊กอะอยู่ๆกำลังจะแถลงข่าว ตั้งใจมาแถลงข่าวเรื่องหนึ่งกับมีคำสั่งออกมาว่าไม่ต้องทำละ คือให้กองปราบทำ ภายใต้การดูแลของพลตำรวจโท นะ ซึ่งคนนี้ก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเหมือนกันอายุยังน้อย มันก็เป็นการหักหน้าพอสมควร ไม่ใช่สมควรหรอกเป็นการหักหน้ามากๆเลย ทีเดียว เรื่องราวต่างหมดคดีทั้งหมดที่บิ๊กโจ๊กทำมาก็จะต้องรู้รื้อหมดเลย ไอ้ที่บิ๊กโจ๊กว่าไอ้นั่นจะโดนหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนะจริงพอมาอยู่กับทางชุดนี้อาจจะไม่โดนก็ได้ จริงๆอาจจะไม่โดนก็ได้ เพราะว่า มันต้องดูเหตุประกอบด้วยไง มันไม่ใช่จะไปพูดพล่อยๆไปพูดส่งเดชไปการหนึ่งห้าเจ็ดนั่นมันคืออะไรไง นึกออกปะ ตำรวจที่ไปร่วมงานน่ะทั้งหมดเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องด้วยนะ อยู่ๆเขาก็ชวนไปแดกฟรีอย่างเงี้ยไอ้ก็ไปให้กินฟรีเว้ยโอ้โหอาหารแม่งอย่างดีเว้ยกุ้งหอยปูปลาโอ้โหชั้นเลิศเว้ยเหล้าแม่งสุดยอดไวน์แม่งอย่างแพงเว้ยก็ไปกินกันนะแล้วพอมีมันเหตุเกิดตูมมันมีการยิงกันตูมเนี่ย ก็ต้องมาดูแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน ว่าจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดไหม ใช่ไหม บางคนตูมปุ๊บวิ่ง ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าพอเสียงปืนนัดแรกตูมปุ๊บหนีกระเจิง นั่นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดของบิ๊กโจ๊ก เพราะว่าคำว่าหนีกระเจิงนี่ มันมีหลายสาเหตุ วิ่งไปเอาปืนในรถ นี่คือหนีกระเจิงไหม วิ่งไปช่วย คนเจ็บนี่คือหนีกระเจิงไหม คือมันก็ต้องดูเป็นเรื่อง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 คือคือสักแต่ว่าพูดพูดไปก็เป็นการชี้นำ เป็นการชี้นำในเมื่อมันยังไม่ได้มี หลักฐานที่จริง ก็พูดไปแล้วก็ทำให้ตำรวจเสียหายนะตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ ทำนองนี้ และการที่ไอ้นกเนี่ย หนี หนีจริงหรือเปล่า บางทีอาจไม่ได้หนีก็ได้ตกใจ นึกออกป่ะกลัวจะโดนตำรวจที่มาในงานทำร้ายป่ะ มันก็เลยหนีไปตั้งหลัก หรือเปล่าคืออันนี้มันจะเป็นในแง่กฎหมายจะเป็นการสู้คดีสู้ความกัน ระหว่างทนายความฝ่ายไอ้นกเนี่ย แล้วก็ทนายความของตำรวจอะ ตำรวจที่โดนกล่าวหาทั้งหมดสิบกว่าคนนะก็จะมีทนายความสิบกว่าคนนะเขาก็ไม่ได้ไปจ้างทนายความ คนเดียวนะเว้ยเขาก็แยกกันจ้างแล้วแต่คนก็ต้องหาหลักฐานข้อมูลมาว่า ไม่หนึ่งห้าเจ็ดอย่างไหน ก็ศาลก็จะเป็นคนตัดสินว่าจะเชื่อ หลักฐานอันไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึงเหตุกันดีนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่บิ๊กโจ๊ก โดนหักหน้า คือล้ำเส้น overaction มากเกินไป ที่ดูดิผบตรอีกไม่กี่วันก็จะเกษียณแล้ว แล้วถ้าผบตรทำอย่างนี้ถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กได้ขึ้นมาเป็นผบตรต่อจากนี้ไป สิ่งที่ผบตรทำไว้ในอดีตอาจจะโดน ศาลก็ได้นะเว้ย ก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญเป็นการอะไรนะ เลือกข้าง อย่างชัดเจนมันก็ต้องเสี่ยงนะ คนนิ่งๆคนไม่พูดจาคน ดูสุขุม อาจจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่มีสิทธิ์รู้นะครับ บิ๊กโจ๊กนี่ค่อนข้างจะโฉงฉาง แต่ก็ น่าจะคบง่าย เพราะว่ามีอะไรก็พูดออกมาหมดนะครับ โอ้ ก็นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วดูกันยาวๆเพราะคดีนี้ห้าปีจะจบหรือเปล่า คดีของผมแค่หมิ่นประมาทนะ สองปีเนี่ยยังไม่จบเลยที่อัจฉริยะแจ้งความจับผมที่นักร้องวศินแจ้งความจับผม นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วยังไม่ถึงไหนเลยนะแล้วก็ต้องยาวไปอีก ปีหน้าเนี่ยกว่าจะจบคิดดูคดีเล็กๆคดีจิ๊บจิ๊บขนาดนี้และคดีใหญ่ขนาด ไอ้นกนี่มันสี่ห้าปีคนก็ลืมไปแล้วล่ะตอนนั้นแหละ นะ คือทางกองปราบเอาไปทำสองเรื่อง คือเรื่องไอ้ไอ้ไอ้นกเนี่ยฆ่า วานฆ่าอะไรทำนองเนี่ย แล้วก็ไอ้ ไอ้ตำรวจหนึ่งห้าเจ็ด นอกนั้นคดีอื่นๆพวกเงินคดีฮั้วประมูลอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยว เขาไม่เอาไปเขาให้บิ๊กโจ๊กทำแต่ผมอยากบอกให้คดีฮั้วประมูล ไม่ไม่ผิดหรอก เขาทำแบบนี้กันทั้งประเทศแหละครับถ้าผิดก็ต้องผิดกันทั้งประเทศแหละ ฮั้วประมูลมันก็มีตลอดเลยฮั้วประมูล มันผิดแต่มันรู้กันนะผู้รับเหมามันรู้กันนะมันผิดตรงไหนวะ มายื่นซองอ่ะ ยื่นซองเสร็จ คนซื้อซองปุ๊บเราก็รู้แล้วใครซื้อมั่ง ซื้อมั่งเราก็ไปคุยเลย ไปคุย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  คุยไปเอาเท่าไหร่ เจ้ากี่หมื่น กี่หมื่น กี่แสนก็ว่ามา งานเล็กๆก็หลักหมื่นเอาไปห้าหมื่นสามหมื่น งานใหญ่ๆก็ไอ้พวกสื่อมวลชนนะพวกผมยังมีเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ไปเดินเล่นแถวๆนั้นนะเขาก็ใส่ซองให้ละสามพัน คนที่ เขาก็จะเป็นผู้ประสานงานการฮั้วนึกออกปะแต่ตามคือให้มึงหุบปาก ก็จะมีสื่อมวลชนก็ไปขอเศษตังค์เขาอะ เศษเงินเขาเขาก็ให้ว่าขี้เกียจ รำคาญมึงเดี๋ยวมึงไปพูดมากเขาไม่ได้กลัวมันนะ เพราะคนที่สามารถฮั้วประมูลได้ก็เป็นคนมีอิทธิพล นั่นแหละแล้วมันจะไปจับได้ไงวะ ไม่ทำอะไรผิดอ่ะเขารู้เห็นเป็นใจกันนั่นแหละ แล้วเสร็จปุ๊บ พอ กินข้าวหัวแดกข้าวหัวเสร็จปุ๊บ ก็ให้มาทำ มาซับต่อไปเออมึงทำโครงการนี้โครงการของกำนันนกมันไม่ได้เยอะนะหลักร้อยล้านเท่านั้นเอง มันไม่ได้หลักพันล้านหลักหมื่นล้านนะหลักร้อยล้านแต่แม่งมันเยอะงานเนี่ย ก็เก็บเล็กผสมน้อยไปก็แดกกันทั้งหมดอ่ะข้าราชการก็ได้ ได้ใต้โต๊ะได้ใส่ซองให้บ้างอะไรก็ได้หมดมันก็ทำถูกต้องตามกฎหมายครับ ก็นี่ก็แค่ไปจุดไฟนะว่าเอ้ยฮั้วประมูลเรียกมาสอบเรียกมาอะไร มีมีคนหนึ่ง มีบริษัทหนึ่งซื้อซองไปแล้วไม่มายื่นอ้าว มันผิดห่าอะไรวะกูซื้อซองมากูมาอ่าน แล้วกูขี้เกียจยื่นอ่ะกูดูแล้ว อ๋อกูไม่ถนัด ไม่ได้มีผิดอะไรอ่ะมันจะผิดอะไรวะก็เอามาเป็นประเด็นนะครับตอนนี้สื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อกระจายหลักก็มาเป็นประเด็น ไอ้แม่งไอ้นกตัวจริงตัวปลอมมั่ง ไอ้ แม้แต่ แต่เรื่องไอ้นก ไปทำอะไรไปนู่นไปนี่ไปสัมภาษณ์ คนนู้นคนนี้คนนั้น โอ้ก็มาเป็นประเด็นหมดแล้วครับ กรณีนี้ก็บิ๊กโจ๊กก็แบบ ช้ำนะแต่บิ๊กโจ๊กเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วเขาโดนอะไรมาหนักๆอยู่แล้วแล้วเขาก็เส้นทางของตำรวจเขาก็ก้าวกระโดดอยู่แล้วมันก็ต้องเจออย่างนี้แหละครับ จะถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นผบ.ตร.หรอกครับมาเล่นการเมืองอาจจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้ คนอย่างบิ๊กโจ๊กกับคนมีฝีมือ ใช่ปะ คนมีฝีมือคนมีอำนาจ ก็ชีวิตก็คงจะ ไม่ตกอับตกต่ำหรอกครับก็อยู่ในการเส้นทางมาถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับอายุก็ยังน้อยยังมีเวลาอีกร่วม สิบปีกว่าจะเกษียณนะครับถ้าแกเป็นปุ๊บคนอื่นก็ไม่ได้เป็นเลย ไอ้รองอื่นๆแม่งเกษียณก่อนหมดแหละ นะ เราก็มาจับตาดูกันแล้วกันว่ายังไงแล้วดูในบิ๊กโจ๊กจะมี จะแก้เกม อย่างไร นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมนะครับนี่ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วครับด้านหลังผมคือ ศาล เจ้าพ่อทะเลแก้ว ศาลตายายแล้วก็ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองตอนนี้กำลัง กำลังบิ้วใหม่ กำลังทำใหม่ นะครับให้ดูดีขึ้น สำหรับท่านที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานจะขึ้นตำแหน่งไม่ได้ขึ้นจะขึ้นตำแหน่งไม่ได้ขึ้น รับทำโครงการนี้ไว้ดีลจะจบไม่จบ จบไม่จบมันก็อยู่อย่างเงี้ยพอมีปัญหาเรื่องการงานแล้วมันก็จะโยงมาถึงเรื่องการเงิน พอมีปัญหาเรื่องการเงินมันก็โยงไปถึงเรื่องครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสติดีๆแล้วเราก็ต้องมีจิตใจที่แน่วแน่จิตใจที่เข้มแข็งจิตใจที่มั่นคง เพื่อจะให้บรรลุจุดหมายปลายทางให้ได้ ก็ลองมาศึกษาเรื่องสายมูเตลูกับผมนะ มาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับคาถาตำราพลิกชีวิต นะผมนำเรื่องราวสายมูเตลูบรรจุลงไป ประสบการณ์ของผมร่วมยี่สิบปีใส่ไป นะลองดู ติดต่อ สั่งซื้อนะครับ ได้สามช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัยทาง ไลน์ และก็ทางโทรศัพท์ครับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท เมื่อฟังผมพูดจบลาแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะไปดูโฆษณาด้านหลังคลิปนี้ก่อน มีกล้วยตากมีบ๊วยสามรสมี มะพร้าว กวน มีน้ำหอมสายมูยี่ห้อมนตรา มีกระถางแคนตัส ซึ่งเป็นงานศิลปะ แล้วก็มีพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคนะครับก็ไปดูก่อน ไปติดต่อกันเข้ามาวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณ เป็นอย่างสูงครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบและขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปที่ผมได้นำเสนอไป ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน